ดีนะทุกคนวันนี้ก็ ช่อง Beeman Thai นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะวันนี้ก็ มาทำ ขาตั้งอีกแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ ไม่เหมือนกับคลิปก่อนที่ว่าทุกคนเห็นนะเราจะไปทำอยู่ข้างนอกแล้วครับไปผูกเชือกฟางทำแล้ว ซึ่งตอนนี้เรามา ทำโลโก้แถนขึ้นมานะทุกคนโอเคมันจะเห็นนะเป็นแถนไม้นะครับ แถนไม้นั่นแหละครับวาย เสียบถอลงไป คือก็ประดิษฐ์กันอยู่1 วันนะครับวันนั้นก็ไม่ได้ทำคลิปมาตอนทำประดิษฐ์แถนตั้งนี้นะครับแต่ว่าเนี่ยครับก็เป็นไม้ ดัดหัวเส้า สองข้างนี่แหละก็ตีลูกขั้นแล้วก็ทำสองให้ เสียบ ถอ พีวีซี 2 นิ้วลงไปให้ได้พอดีนะครับแล้วก็ทีนี้มันก็ เราก็เสียบแล้วก็มันก็ตั้งขึ้นมาทีนี้แล้วก็ มันก็ไม่ต้องผูกเชือกก็มันก็สะดวกขึ้นนะครับมันก็ประหยัดเวลา ได้เยอะด้วยนะครับ ก็วิธีทำก็เหมือนกับคลิปที่แล้วนะครับแต่ว่า คลิปนี้มันมาอยู่ในร่มแล้วนะทุกคนเพราะว่าเรามาก่อแขนอยู่ข้างในโรงเนี่ย ไปทุกคนไปเรื่องมาเลยตอนนี้อุปกรณ์ปูนเสร็จแล้วนี่อุปกรณ์เหมือนเดิมครับ กวนปูนเสร็จแล้วครับพร้อมที่จะเทแล้วเพราะว่า ถ้าว่าเหมือนว่าอะไรถ้าท่ายมาแต่เล็กหรือนู้นมันอาจจะนานไปเพราะว่าแต่เท้าแต่ นี่ก็ คลิปจะยาวไปเดี๋ยวทุกคนเบื่อนะครับ ไปครับ ไปดู ปูนก็ ผสมเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยท่อก็วาง พร้อมจะเท นะครับ ทุกคนลองถ้าว่า ลองทำตามดูนะครับวิธีนี้มันก็สะดวกและก็แข็งแรงมากโซ่แบบนี้นะครับดีกว่าเราไป ประมาณครับโซ่ไม้เกมมันพอเราจำเยอะเราจะห้าไม่ได้นะทุกคนเราก็ เปลี่ยนแปลงมาทำแบบนี้ดีว่ามันก็ต้นทุนก็ไม่ได้มาครับ ไปครับ ที่มีถังนะ วัดน้ำมันดู น้ำมันเลือ ใช้ปูนก่อสร้าง ปูนไม่ใช่ปูนก่อสร้างปูนโครงสร้างเหมือนเดิมครับปูนจาง มันจะแข็งแรงกว่าปูนธรรมดา ทีครับ อย่าปูนเราข้นมากรอบนี้ รอบที่ก้อนปูนเลี้ยวมันทำยาก พอปูนมันข้นตึงทีไม่เคยลงครับ ต้องใจลวดมาลุ่ง ต้องใช้ ตัวช่วยคนมัน ปูนเรากวนให้มันแข็งนะครับ ซึ่งมันเทมันก็ลง เร็วขึ้นมันจะแห้งช้า เสียเวลา เนี่ยครับพอดีลูกสาวมาช่วยด้วย หัวหน้าเนี่ยหัวหน้าผมลูกน้อง เนี่ยผู้จัดการร้าน <laughs> เนี่ย ผู้จัดการมาช่วย เสริมเหล็กนะทุกคนเพราะเราจะทำด้วย พีวีซี หล่อปูนเสริมเหล็กนะครับ แข็งแรงมากรับน้ำหนักได้สบายสบายสำหรับหลังผึ้งไม่ว่า ผึ้งจะทำน้ำหนัก สัก100 กิโลก็น่าจะอย่างรับไว้
หนูขึ้นยืนได้
นั่นแหละเหมือนคลิปที่แล้วเลยผมเทหวาอะไรกับ รวมน้ำหนักแล้วก็ประมาณสัก40 โลก็น่าจะ มันก็เยอะเลยนะ40 โล นี่ก็ เต็มที่เลย40 กิโลตัวหนึ่งลัง ลังเราก็อยู่ประมาณ5 โลนี่ คิดดูแล้วลัง5 โลน้ำผึ้งอีก30 กว่าโลโอ้โห สวยแน่ แต่ปูนเราข้นมากกว่านี้ ทีมพี่ก้อยลุง
เติมมันนี่หน่อยไหมอันนี้
ต้องไม่ใช่เดี๋ยวไปเติมนะไปเติมทีเดียว เติมตอนปูน รวมจะแห้ง ปูนมันแค้นไปทุกคน แต่ว่า เอาเลย เราก็เลี้ยวไปถึงมันทำยาก มานะครับเทเสร็จแล้วตอนเนี้ย เห็นไหมตรงนั้นแล้วแต่นี่ก็มาถึงขั้นตอนที่ว่า เติมครับที่ว่าตรงเนี้ยเรา เลื่อไว้ตอนเทนู่นครับตอนนี้เราก็มาเติม ให้มันเต็มนะครับแล้วก็ พอเติมตรงนี้เสร็จแล้วก็ ทีนี้โกยให้ปูนมัดแล้วก็มาฟังว่าน็อตนะครับ น็อตครับเหมือนเดิมนะครับใช้น็อตสามหุ่นเกี่ยวลอด3 นิ้วครึ่งนะครับให้เกลียวขึ้นนะ แล้วก็เติมไปเรื่อยๆครับ นี่ทุกคนตอนนี้ก็ถึง ปูนเราก็มาแล้วนะทุกคนมันก็ มาแล้วถึงขั้นตอนที่ต้องใส่น็อตนะครับใส่น็อตเนี่ยครับน็อต สามหุ่นเกี่ยวลอด3 นิ้วครึ่งนะครับเรา เมื่อว่าแล้วเราใส่ตัวเมียไว้เพื่อว่าปูนมันติดเกลียวนะครับเราได้มุนออกได้นะทุกคน ไปครับนี่เราก็ใส่มาเกือบรอดเลยนะครับทุกคน ถ้าว่าพี่ๆทำแล้วไม่เคลื่อนย้ายไปไหนพี่ๆลองใส่ถ้วย รองค่าโต๊ะก็ได้นะครับ แต่ว่าห้องสองเรานี่เราทำจำได้นะครับมันใส่ค่าโต๊ะ ได้นะครับแต่ว่ามันเคลื่อนย้ายลำบากเพราะว่าไอ้ตัวนั้นมันจะทำให้เสียหายสินค้าเสียหายนะครับเพราะว่าเรา ตั้งนอนไปนะทุกคน เราก็เลย ไม่ใส่นะครับเราใส่ถึงมันจะทำให้สินค้าเราเสียหาย แต่ถ้าพี่ๆทำแบบ อยู่กับจีนะครับ ก็ใส่ถ้วยนั้นได้นะครับส่วนพวกเราก็คือเราก็ต้องใช้ ผ้าผูกเส้าเลยก็หยดน้ำมันนะครับเลยว่ากันหมดกันแมลงนะ ปัญหาของเราคือเรา ขนส่งไม่ได้นะครับ ที่ว่าเราไม่ได้ใส่ถ้วย ค่าโต๊ะ จริงๆถ้วยค่าโต๊ะนั้นถ้าเราเจาะรูตรงกลางมันก็จะเท่ากับโถ2 นิ้วนี่พอดีครับแล้วก็ ผมที่ว่าผมเคยทำนะคือเอาที่พันเปรี้ยวนะครับพัน ลักนี่ก่อนนะครับเราเจาะรูค่าโต๊ะนะครับแล้วก็ ยัดลงไปก็ได้เลยครับ คือ ดูตรงกลางนั้นมันจะไปขับกับเทปพันเกลียวนั้นพอดีนะครับ เราเอาเทปพันเกลียวแล้วเอานั้นยัดลงไปแบบนี้ครับ ตัวเจาะรูตรงกลางมันก็ได้เลยนะครับ ช่วยรองค่าโต๊ะนะครับ ลองทำได้นะพี่ทำได้เหมือนกันแต่มันก็เพิ่มต้นทุนไปอีก เป็นเรื่อง20 บาทนะครับตัวนั้นมัน รู้สึกว่าจะอันหนึ่ง10 กว่าบาทไหมครับ มันก็จะเพิ่มต้นทุนไปเรื่อยครับ แต่สำหรับเราตัวนั้นไม่ใช่ปัญหาของเราคือการขนส่งเนี่ย เราขนส่งไม่ได้ เพราะเราขนไปเยอะเรา ต้องวางนอนนะทุกคน ถ้าเราเอาไปครั้งละ20 หลัก20 เสาวันนี้เราจะไปวางแนวตั้งเราวางไม่ได้นะทุกคนเราก็ต้องวางแนวนอน พอวางแนวนอนปุ๊บไอ้ถ้วยรองขาโต๊ะนั่นแหละมัน เสียหายนะครับ ครับเหตุผลก็มีแค่นั้นนะครับที่ไม่ใส่ถ้วย เพราะว่าเราต้องขนส่ง แต่ถ้าเมื่อพีทำใจเองบางคนว่าเอาไปทำเทวะ วางหลังผึ้งเลยนะแล้วก็หิ้วปูนไปใส่ แบบนั้นก็ได้นะแต่ว่านั่นเนี่ยเราต้องหิ้วปูนเดินผ่าไปห้าลัก หมดแล้วทุกคนเสร็จแล้วครับ รอบนี้ คือเราทำแบบนี้มัน สะดวกอีกอย่างหนึ่งครับเดี๋ยวว่าเรามามีแผนนี้คือเราเหมือนขี้ปูนที่ได้แต่ว่าลอนโอ้เนาะนะเรา สามารถเอาผ้าสู้ออกได้นะครับ อันนี้ เราไม่ต้อง ไปคูดทีหลังนะครับเหมือนที่ผ่านมาคือเราคอยไปคูดทีหลังซึ่งมันบางทีมันแข้งมาเลยก็ คูดไม่ค่อยออกนะครับ ซึ่งไอ้ถ้าเราคูดออกไม่หมดไอ้ขี้ปูนนั่นแหละครับขี้ปูนเดโกเดเศร้าเนี่ย มันจะทำให้ นู่ เล็บนู่มันเกี่ยวติดนะทุกคนแล้วก็มันขึ้นไปอยู่ใน รังผึ้งเราได้นะแต่ว่านั่นแหละเราต้องเอาออกให้หมด เนี่ยความสะดวกที่ว่าเรามาก็แทนเห็นเนี่ยครับ คือมันสามารถจะตั้งข้างๆแล้วก็ เนี่ยครับเราเอาผ้าชุบน้ำเนี่ยตู้ขี้ปูนโอ๊ตไอ้หมดเลย ก็ตู้ไปรอบไงนะครับ นะครับ เสร็จแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเอามาให้ทุกคนได้ดู นี่ครับ นะครับเสาหลังผึ้ง รอบหนึ่งถ้าว่าปูนกระสอบนึงก็ได้ประมาณ40 ถึง 50 ลักนะทุกคน ก็อยู่ประมาณนั้นนะครับเรานั่นแหละ เราก็ส้มตามธรรมดานี่ครับแล้วก็เอาไส้นี่ก็ได้ประมาณ40 กว่าลักนะครับ นะครับ ฝากช่อง Beeman Thai ด้วยนะครับเราช่องคือก่อตั้งนะครับ การกำลังใจมาต้องเกี่ยวกับ สาระเกี่ยวกับผึ้งโพรงนะครับพี่ๆอยากทราบประเด็นไหนพี่ๆลอง ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรา ทำได้เดี๋ยวเราก็จะคอยมาทำตามของพี่ๆคอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ